ประกาศด่วนเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด โดนบล็อกแชทเจ็ดวันทำให้ลูกค้าที่ทักไปทางเพจนั้นไม่สามารถตอบกลับได้ รบกวนลูกค้าที่จะทำการซื้อขายรหัสเกม ROV ให้ติดต่อไปยังเฟซส่วนตัวแอดมินต้นโดยตรงตามรูปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ใครที่สนใจซื้อขายรหัสโหดๆในยุคนี้ก็ทักไปได้เลยนะครับ ไปดูคลิปกัน
いらっしゃいませいらっしゃいませ。こんにちは皆さん。
あの気持ちですか。あなた気持ち。こと気持ちがる。待って気持ちですか。
เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับ Majar นะครับหรือว่า Majar นั่นแหละนะครับก็โดน buff นะฮะโดน buff damage แล้วก็โดน buff skill ที่สองให้แบบมีการดูดเลือดแรงขึ้นนะฮะ skill หนึ่งก็แรงขึ้นด้วยเดี๋ยวรายละเอียดผมจะขึ้นไว้หน้าจอตอนตัดต่อคลิปแล้วกันนะครับโอเคตอนนี้คือ ping เยอะมากเลยเดี๋ยวมาดูค่าพลังกันก่อนนะครับ skill ไม่ได้จัดพลังแฝงมานะครับจัดแค่ rune มานะเอาหรือเปล่ามาช่วยหรือเปล่าเอลสุ มาช่วยยิงกันหน่อย เอาไปไหนเนี่ย เอาเอลสุโอ้โห ไม่น่าจะได้ <laughs> นาคอสมาแล้ว เอลสุไปส่องทำไมตรงกำแพงนะครับ หนีก่อนแล้วกันนะ เอานักมวยก่อนแล้วกันนะ สวย buff เต็มซะด้วยไม่น่ารอด โอ้โหไม่น่าเลยไม่น่ามาเล่น roam เลย <laughs> คือตอนนี้คือมี mage ด้วยนะครับ โอ้โหอยากจะเล่น mage ตอนนี้ก็ buff แค่ damage แล้วก็ดูดเลือดแรงขึ้นใน skill ที่สองแล้วมาแล้วแล้วคุณดาวของเรา ของชอบ โอเค ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้ผมยังไม่ได้ขึ้นมาเลยนะเอลสูทำไมเลเวลสามไม่ต้องให้ฮะเดี๋ยวเราแย่ง creep ไปเลย <laughs> นะต้องเลเวลห้า ชิบ สวยโอ้โหได้พอดี เอลสูเลเวลสี่พอดี item roam บวกพลังเวทดีกว่า เอามาอีกไหมแบบแดงจะเอาไหม นี่ความร่วมมือเลยเนี่ยเหมือนจะไม่รู้ไม่ชี้ ง่ายๆนี่ไงโอ้โหได้คิว แตกไปเลยให้ skill หนึ่ง ทีเดียวอุ้ย อย่าลืมด้วยนะครับ skill เก่าๆก็วิ่งเร็วนะฮะเวลาเลือดน้อยใช่ไหม เออความเร็วในการเคลื่อนที่นี่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ยิ่ง buff ยิ่ง
ยิ่งแบบยิ่งแรงนี่ไงสามร้อย โอเค
cooldown ก็เหมือนเดิม cooldown เร็วมากเลย skill รัวๆนะครับ เดี๋ยวก็ใช้ skill พวก creep พวกนี้เลือดก็เต็มละนะ ไม่รู้จะเล่นของ roam อะไรดี เล่นตัวนี้ไปก่อนนะครับ skill ลัด เฮ้ยกดได้ไหมเนี่ย สวยโอ้โหตายซะก่อน skill หนึ่งก็เหนื่อยกันทั่วหน้า <laughs> เดี๋ยวมาของเหนื่อยดีกว่าเกรียนหมดเลย ก็จะมาเพิ่ม damage เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เพื่อน ไม่แน่ ตายไปดิ เจอ mage ลวง บอกเลยว่าถ้าตานี้ผมได้เล่น mage นะ ผมจะเก็บ creep แล้วแบบรีบแรงต้นเกมเลยนะครับ late game เก้าร้อยกันเลยทีเดียว skill ที่หนึ่ง โอเค แรงมาก จึ๊บโอ้โหตายเลย skill หนึ่ง บวก damage เพื่อน วนนะฮะ ไม่รอด เอ้าได้ บอกแล้วเป็น skill ลัด <laughs> โอเค แต่แรงมากเลย จึ๊บ ตายเลยไม่น่ารอดนะฮะ วิ่งเข้าป่าอย่างเดียวถอยถอยถอย เพื่อนต้องมาช่วย สวย โอ้โหหมัดต้นเกม ใช่ไหม ตาย อีกตัวหนึ่งเพื่อนมันมีบัฟ จัดการมัน เออ เน้นของ damage อย่างเดียวนะฮะ ดันป้อมก่อนนะ skill หนึ่งทีเดียวนี้มีเจ็บนะครับ แรงมาก ตอนนี้เริ่มเข้าใกล้สี่วิละ skill ที่หนึ่ง cooldown เดี๋ยวใช้ไปก่อนเลย cooldown ต้นเกมก็แบบนี้แหละ แรงมวยเพื่อน ว่าแล้วต้องดัน แต่โอ้โหไม่ตายโอ้โหไม่ถึงท่านผู้ชม ช็อตเมื่อกี้เขาหลบได้ไงวะเนี่ย skill สองพุ่งไปเลยนะฮะ ตาย ป้อมนี้ต้องได้ซะแล้ว ถอยมา นาคอสข้างข้างซ้าย <laughs> รอดไปเนี่ย โอเคเขาไม่ไล่เนี่ย บัฟตัวนี้ก็เล็กขึ้นเนาะ Damage ล้วนๆเจาะเกาะไม่ต้องออก late game เข้าว่ากันนะ แต่ผมคิดว่ามันดีนะ เขาปรับให้เล็กขึ้นนะครับ เราจะได้เห็นทั้งหมดเนาะ ปกติคือใหญ่มากใช่ไหม patch เก่านะครับ มีอะไรตั้งค่าเยอะแยะ โอ้โห ไม่ทัน เอา flicker มาเพื่อการนี้เลย ulti แล้วก็ flicker นะ จังหวะมันได้พอดี ถอยเลย เพ่นเลย ไล่ไม่ทันหรอก โอเค รู้แล้ว รู้แล้ว ทิ้งหรือเปล่า ทิ้งไปเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ทิ้ง buff ไปเลย ขอแล้วกัน buff แดง ไม่อม ไม่อม carry อะ ทิ้ง carry ไปแล้ว ไปจับไป ไป ไม่เนี่ยโอ้โห สวย พอๆกับเอ่อ skill กดเลย เพิ่ม เพิ่มเลือดนะฮะ โอเค ไม่ต้องกลับบ้านแล้ววันนี้
มีบัฟช่วย ไป สวยโอ้โห ชอบเลย เอาไปเพื่อนเนียนติ ตายดิครับ โอ้โห เก้าร้อย น่าจะจบแล้ว เหลือสองตัว โอ้โห เข้าไม่ถึง เข้ามาก็โดน
จบ โอเค ประมาณนี้นะครับ ถือว่ามันพอสมควรนะ แต่ว่าถ้าไปเล่นเซิร์ฟเซิร์ฟไทยจะมันกว่านี้นะ ถ้ามีการปรับแล้วเนาะ คือเซิร์ฟที่มัน จะใช้ skill อะไรแบบ delay นิดนึงเนาะ ก็ถ้ามันมาเซิร์ฟไทยก็ลองเล่นดูนะฮะ skill ที่ถูก buff คือแรงขึ้นแล้วก็ดูดเลือดแรงขึ้นนะครับ บวกกับ skill เก่าๆอีกเนาะ ก็ไปอ่านดู โอเค